สวัสดีครับกับผมภานุวัฒน์แสงพ้นอยู่แผนกขนส่งมาจากบริษัทคูโบต้าจักรเกษตรยนต์นะครับ มื่อนี้ก็สิมาแนะนำตัวรถรุ่น บี ยี่สิบเจ็ด สี่สิบ เอส นะครับสำหรับรถรุ่น บี สี่สิบ นะครับ S นะครับก็จะมี safety ที่ให้รถบ่ติดอยู่ สอง จุดนะครับ จุดแรกนะครับก็สิอยู่ พี ที โอ นะครับแต่ พี ที โอ นี่บ่อยู่ในตำแหน่งว่างนะครับรถก็สิสตาร์ทบ่ติดนะครับบิดไปได้ก็บ่ติดนะครับ ต้องอยู่ในตำแหน่ง N นะครับตรงว่างนะครับเด้อ จุดที่สองนะครับก็สิอยู่ที่เกียร์หลักนะครับถ้าเกียร์หลักนี่บ่อยู่ในตำแหน่งว่างคือกันครับอยู่จังซี่ก็บ่ติดคือกัน เห็นไหมครับ ต้องอยู่ในตำแหน่ง N นะครับมันจะมี N ก็สิมีระบบไฟผมก็สิอยู่นี่ครับ ไฟตาอยู่นี่นะครับ ไฟตาอันนี้สัญญาณไฟเลี้ยวครับผมอันนี้ไฟพามากหรือไฟฉุกเฉินนะครับ อันนี้สัญญาณแต่นะครับ ส่วนสปอตไลท์นะครับจะให้พี่กดปุ่มขาวๆด้านหลังตัวนี้เลยนะครับเปิดอยู่นี่นะครับปิดอยู่นี่เลยแผงหน้าปัดผมก็จะมีเกียร์ความร้อนนะครับเราก็จะมีรอบเครื่องนะครับเราก็จะมีเกียร์น้ำมันนะครับ ส่วนไฟสีแดงสองตัวนะครับเป็นไฟแรงดันน้ำมันเครื่องกับไฟชาร์จแบตเวลาสตาร์ทรถไฟสีแดงสองตัวจะต้องหายไปนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งโซ่ขึ้นก็แสดงว่ามีปัญหานะครับ ก็ให้ตรวจสอบหาสาเหตุนะครับหาพ่อก็โทรเข้าศูนย์ได้เลยนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์หลักนะครับก็จะมีหนึ่ง สอง สามนะครับส่วนตัว R นี่เป็นเกียร์ถอยนะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์รองนะครับก็จะมี low medium แล้วก็ high ตำแหน่ง N ก็คือตำแหน่งว่างนะครับ สรุปแล้วรถเท่ากับสิมีอยู่เก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้คือขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเอาขึ้นเป็นสี่นะครับ กดลงเป็นสองนะครับ ใส่ตอนใดนะครับตอนเฮ็ดงานไปดันดินไปไถไปตีดินต่างๆนะครับคือว่าเฮาเฮ็ดงานต้องขับเคลื่อนสี่ล้อตลอดนะครับตัวนี้ เสร็จจากการทำงานนะครับแล่นรถนำหนทางธรรมดาก็คือปลดขึ้นใส่เพลาเดียวนะครับ ตัวนี้ล็อกหางนะครับหรือภาษาช่างเขาเอิ้นวาล์วปรับอัตราการตกของหางนะครับสามารถตั้งให้หางเนี่ยตกช้าหรือตกเร็วตามที่ลูกค้าต้องการก็ได้นะครับให้ปรับเอาอยู่นี่เด้อครับเด้อหมุนมาทางขวาศูนย์มันจะล็อกนะครับ คลัตช์นะครับเบรก คันเร่งนะครับเนาะ
อันนี้มันล็อกได้ไหมครับ
อันนี้ล็อกเบรกนะครับที่เขาเขียนว่า P P ก็คือหยุดรถนะครับอ่ะพี่อย่าเบรกลงไปครับแล้วก็เอา ตีนตบตัวนั้นลงไปปล่อยทางนี้ออก กรณีที่จอดรถอยู่น้ำทีลาดสั้นนะครับก็ให้ล็อกเบรกไว้เพื่อป้องกันไม่ให้รถมันไหลถ้าเปรียบเทียบใส่กับรถปิกอัพก็คือ เบรกมือนะครับ กดเบรกเข้ากับย่ำลงไปอีกที่หนึ่งย่ำลงผมนะ เบรกนะครับพอผมปลดออกจะมีสองข้างนะครับจะเป็นเบรกเดียวเบรกซ้ายกับเบรกขวาถ้าเหยียบถือข้างซ้ายนะครับล้อซ้ายจะหยุดแต่ล้อขวาบ่หยุดมันจะหมุนเป็นวงกลมใส่สำหรับเลี้ยวจ่อๆนะครับ สำหรับคนหัดขับรถไหมนะครับจะต้องไปฝึกให้เชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญสก่อนค่อยเล่นนะครับเพราะว่ามันอันตราย นะครับเน้นๆก็คือความปลอดภัยนะครับส่วนตัวนี้คือคันเร่งมือนะครับ คันเร่งมือก็คือรอบที่สม่ำเสมอนะครับส่วนมากก็สิใส่สำหรับพวกตีดินพ่นยาประมาณนี้นะครับสังเกตว่า อยู่แผงหน้าปัดมันจะมีรอบของ พี ที โอ อยู่นะครับแต่เกิดว่าเขาใส่คันเร่งเท้าไปนะครับเวลารถตกหลุมตกหยางจังสิตีนเขาสะดุดรอบมันสิตกคือกัน แต่เขาล็อกคันเร่งมือไว้ มันสิแล่นไปสม่ำเสมอเลยนะครับบ่มีสะดุดนะครับ แต่คันเร่งมือก็อันตรายคือกันนะครับเพราะว่ารถมันจะแล่นไปตลอด นะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปฝึกให้เชี่ยวชาญหรือว่าชำนาญก่อนค่อยเล่นคือกันนะครับตอนนี้ก็ ใส่คันเร่งเท้าไปก่อนนะครับเพราะว่าคนเฮาชินกับการขับรถก็คือคันเร่งเท้านะครับเนาะ ล็อกกันฟรีนะครับ ตัวนี้คือล็อกกันฟรีนะครับ อ่าส่วนน้องเน็กลงก็มีคือกันเนาะครับกับ สาม สี่ เฮา กรณีที่จะได้ใส่ล็อกกันฟรีนะครับก็คือกรณีล้อข้างใดข้างหนึ่งฟรี นะครับเขาจะได้เหยียบล็อกกันฟรีเวลาเหยียบล็อกกันฟรีนะครับเขาจะบังคับให้ลูกค้าใส่เกียร์ต่ำ นะครับก็คือหนึ่งโลนะครับ แนวล้อต้องให้ขนานกันห้ามหักพวงมาลัยไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวาต้องขึ้นท่าตรงเท่านั้น นะครับ ถ้าบ่ขึ้นอีหลีก็คือให้หารถมาดึงมาลากนะครับผม ที่ตัวนี้ก็คือห้ามวิ่นล้อเป็นอันขาดห้ามหาโซหาไม้มาเคี่ยนปีนขึ้นนะครับมันจะผิดเงื่อนไขการรับประกันของเรานะครับผม ก็จะมี ตัวนี้ control หางหรือตัวควบคุมหางนะครับ เวลาเอาขึ้นก็คือเอาขึ้นเลยนะครับตัวนี้ก็คือเอาลงนะครับส่วนตัวนี้คือ control ดาบนะครับดาบจะอยู่ด้านหลัง ตัวนี้คือดาบนะครับมันจะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับตำแหน่งหนึ่งกับตำแหน่งสองนะครับ อ่าเปิดไส้นะครับ ปิดคือเอาลงครับคือตำแหน่งเลขศูนย์นี่เนาะครับมันจะมีบอกอยู่นี่ครับ อันนี้ครับพอเขาเปิดใส่ดาบปั๊บเขาก็ต้องตั้ง control ขึ้นนำ พอเขาตั้ง control ขึ้นสูงเวลาเขาไถไปมันเตะหิน หรือเตะต่อบอกง่ายเป็นระบบกระแทกนะครับพอมันกระแทกปั๊บมันจะเด้งขึ้นเองแล้วก็ตกลงเองโดยอัตโนมัตินะครับแต่มันก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าตั้ง control ตัวนี้ก็คือลูกค้าตั้งไว้สูงมันก็ขึ้นเร็วตกเร็วคือกันตั้งไว้ต่ำมันก็ขึ้นซ่าตกซ่านะครับเสร็จจากการทำงานนะครับลูกค้าจะต้องปิดดาบ ขึ้นไปเหมือนเดิมห้ามเปิดแลนนะครับมันปิดไว้ท่านี้ถ้าเขายังเปิดแลนนะครับรถเข้าแลนมาใส่อุปกรณ์มารถมันตกหลุมมันขีดบานกระแทกมันจะทำงาน นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องปิดไว้นะครับแล้วก็ด้านหน้าผมนะครับ ห้องเครื่อง ให้ดึงตัวนี้นะครับเด้อ นะครับเปิดฝากระโปรง
ตัวนี้มันบ่แม่นโช้คเนาะ
โบเมนโซครับนี่เวลาลูกค้าจะลงต้อง ต่อตัวนี้ออกก่อนเนาะครับนะครับมันค้ำกันไว้ ด้านหน้าผมก็จะมีเหมือนรถทั่วไปคือกันก็มีแบตเตอรี่นะครับ
ใส่จักแอมป์ครับ
ห้าม ห้ามต่ำก็ขีดใต้ห้ามสูงก็ขีดเทิงแบตเตอรี่เขาจะรับประกันอยู่หนึ่งปีนะครับหนึ่งเดือนแรกถึงสามเดือนจะรับประกันอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ส่วนเดือนที่สี่จะเหลืออยู่เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เดือนที่ห้าก็จะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ไล่ไปเรื่อยๆจนฮอดสิบสองเดือนนะครับ ตัวนี้เขาจะเอื้อนหม้อพักน้ำนะครับเวลาเติมห้ามต่ำก็ขีดใต้ห้ามสูงก็ขีดเทิงนะครับ อ่า ให้ดีที่สุดคือน้ำยาหล่อเย็นนะครับเติมลงนี้เวลาเติมให้ลูกค้าเปิดหม้อพักเติมห้ามเปิดหม้อน้ำนะครับเติมลงนี้เลยให้สังเกตหม้อพักแทนหม้อน้ำเลยนะครับ กรองอากาศนะครับ เนี่ยขึ้นก่อนเนาะครับเนาะเปิด แต่ทีนี้สองสั้นคือกัน อายุการใช้งานของมันคู่นี้ก็สิอยู่หนึ่งปีหรือหนึ่งพันชั่วโมงนะครับสำหรับกล่องนะครับเวลาทำความสะอาดนะครับเขาก็ถอดออกมากอะเป่าจากด้านในออกด้านนอกนะครับกล่องตัวนี้เด้อ อันนี้เขาเห็นมีฝุ่นมีหยังกระเซ็ดออกได้ เวลาปิดนะครับฝาตัวนี้จะต้องหันลงล่าง ท่านี้ นะครับ ซ่องสุดท้ายสีขาวๆของเลขสามนี่ห้ามนับเอานะครับมันเป็นแค่ตัวเปลี่ยน มันขึ้นเลขห้าสิบก็ให้ลูกค้าโทรแจ้งเลยที่ผมติดสติ๊กเกอร์ไว้ให้ด้านข้างรถนะเนาะครับเนาะห้าสิบชั่วโมงแรกนี่ครับตารางการเปลี่ยนถ่ายของลูกค้า อันนี้ก็เป็นจุดเซ็ตน้ำมันเครื่อง นะครับ ครับ อยู่นี่เลย ห้ามต่ำก็ขีดใต้ห้ามสูงก็ขีดเทิงนะครับอยู่ในนี่บ่เป็นหยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานแต่ให้ดีควรอยู่ขีดบนนะครับ จุดเติมนะครับจะอยู่ด้านบนตรงนี้เลยครับ
โอ้
อยู่ตรงหัวนี้เลยนะครับ อันนี้
ตายเนาะ
แมนครับอันนี้ก็กล่องน้ำมันเครื่องห้องนะครับ แต่ที่มีของไฮโดรลิกนะครับก็สิอยู่นี่ ห้ามต่ำกว่าขีดล่างห้ามสูงกว่าขีดบนเหมือนกันนะครับ จุดเติมนะครับ จะอยู่ตรงนี้ครับอยู่ด้านหลังนี่เด้อครับเด้อ นี่ครับ นี่ ฝาตัวนี้เลย นอกเหนือจากผมมามอบรถแล้วนะครับถ้ายังบ่เข้าใจหรือสงสัยจุดใดนะครับเบอร์โทรที่ติดให้อยู่ข้างรถนะครับสามารถโทรกลับไปสอบถามก็ได้นะครับหรือจะเป็น สายด่วนหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดก็ได้นะครับ มี คิว อาร์ Code อยู่ในให้สแกน นะครับอยู่ในลังก็มีคู่มือให้ สำหรับผมมือนี้พานุวัฒน์นะครับจึงมาแนะนำมอบรถลูกค้าก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับสำหรับมือนี้ผมก็ขอสวัสดีครับ